สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังจากที่ฟุบมา 3 เกม สิ่งที่แมนยูจะต้องแก้ด่วน ปรับด่วนเพื่อ 6 แต้มใน 2 นัดถัดไป ซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นคือการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เอฟเวอร์ตัน 2 เกมนี้บอกเลยว่าแมนยูต้องได้ 6 แต้มเต็ม มิฉะนั้นนะครับโอกาสการติด top 4เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้ แล้วมีอะไรบ้างล่ะครับ ในสิ่งที่แมนยูจะต้องแก้ไขโดยด่วน ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปว่ากันครับ นี่คือ 5 สิ่งที่แมนยูจะต้องแก้ไขโดยด่วน เพื่อสถานการณ์ที่ดีขึ้นในการจบ top 4 ครับ ข้อแรกครับ ดึงสติกลับมา กระชากความกระหายที่เคยมีกลับมาให้เร็วที่สุด มันน่าเหลือเชื่อครับ ทีมที่ผ่านการคว้าแชมป์ฟุตบอลคาราบาวครับ แล้วทำได้ดีก่อนหน้านั้น กลับกลายเป็นว่า 3 เกมถัดมา เป็น 3 เกมที่ไม่น่าประทับใจเลย มันเกิดอะไรขึ้น คุณแพ้ลิเวอร์พูล 7-0 คุณทำได้เพียงแค่เสมอเซาท์แฮมป์ตันทีมท้ายตาราง และคุณแพ้นิวคาสเซิลแบบไร้ข้อโต้แย้ง มันเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่มันจับหรือว่าสัมผัสได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องของความกระเฮี้ยนกระหือรือในการที่จะเป็นผู้ชนะของเกม มันหายไป passion ที่เคยเกินร้อยมันต่ำกว่า 100% และความมุ่งมั่นในการที่จะเอาชนะคู่แข่งมันน้อยลงครับ เรื่องนี้เอริกเทนฮากรู้ดีว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งมันสามารถคิดได้ว่าหลังจากที่คุณคว้าแชมป์แล้วเนี่ยความตั้งใจความมุ่งมั่นของคุณก็ลดน้อยลง พอคว้าแชมป์ได้ปุ๊บ อันดับตารางคะแนนยังอยู่แถวแถว top 4 คุณเองก็มั่นใจเกินไปหรือเปล่ากับการที่จะติด top 4 ได้ แต่หลังจากจบเกมที่แมนยูแพ้กับทางนิวคาสเซิลเทนฮากรู้เลยครับ และยอมรับเลยว่า คำว่า passion คำว่าความมุ่งมั่น คำว่าความกระหายของนักเตะแมนยูต่ำมาก ถ้าเปรียบเทียบกับนิวคาสเซิล อยู่คนละระดับครับ มันเทียบกันไม่ติดเลย นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ ในวันที่คุณไม่สามารถตั้ง mindset ที่ดีได้ ในวันที่คุณไม่สามารถมี mentality หรือว่าสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ในการเจอกับคู่แข่งในเกมนั้นได้เนี่ยผลลัพธ์คุณก็จะได้แบบนี้ ก็คือเป็นผู้แพ้ หรือไม่ได้เป็นผู้ชนะในสิ่งที่ควรจะเป็น 3 เกมที่ผ่านมายูไนเต็ดดูเหมือนจะฮึดไม่ขึ้น ไม่มีแรงขับเคลื่อนที่ดี ดูจะเหี่ยวปลายด้วยซ้ำตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่เทนฮากจะต้องแก้ไขให้ได้ เพราะว่าการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยบอกเลยเป็น 2 ทีมที่เล่นในสไตล์ใกล้เคียงกัน นั่นคือบู๊ดุดันไม่เกรงใจใคร และเป็นฟุตบอล direct ฟุตบอลที่เปิดบอลจากทางด้านข้างด้วย แล้ววิ่งสู้ฟัดสู้ไม่ถอยด้วยตรงนี้ครับ แมนยูต้องแก้ไขให้ได้ และทำให้ด่วนเลยครับ ประเด็นข้อที่ 2 ครับ การจบสกอร์ต้องคมกว่าเดิม และมันอาจจะถึงเวลาของอองโตนี่มาร์เซียลลงเล่นแทนวาลส์เวกฮอส โอเคล่ะ ในช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาครับหลายคนจะโฟกัสที่การขาดกาซิมิโร่มันส่งผล โอเคมันส่งผลจริงครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับปัจจัยประกอบรอบด้านของแมนยูก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย ตัวนักเตะอย่างบรูโน่แฟร์นันส์เอยนะครับอันโตนี่จอร์ดอนซานโชพวก 3 ตัวรุก พวกคอยสร้างสรรค์เกมตรงเนี้ย ต้องยกระดับการเล่นของทีมขึ้นมาให้ได้ คุณต้องสร้างในสิ่งที่พิเศษขึ้นมาให้ได้ แล้วการจบสกอร์ของแมนยูก็ต้องทำให้ได้แบบเฉียบขาดแล้วก็แม่นยำในเกมแพ้ลิเวอร์พูลเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเกมเจอกับนิวคาสเซิล โอกาสจบสกอร์ของแมนยูใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับมันมีฮะ แต่คุณทำไม่ได้เอง ตรงนี้มันคือข้อผิดพลาด ที่ยอมรับไม่ได้ ทีมอย่างแมนยู มีคุณภาพเหนือกว่า คู่แข่งหลายๆทีม แต่จังหวะจบมันไม่คม ตรงนี้คือการบ้านกองโต ของเอริกเทนฮาก ต่อให้คุณเล่นสวยรวยเสน่ห์ต่อให้คุณมีแดนกลางที่ดีต่อให้คุณมีเกมรับที่เหนียวแน่น แต่ถ้าคุณพกปืนไปแล้วจะยิงอริเนี่ยแต่ไม่มีกระสุนเนี่ย คุณจะไปฆ่าเขายังไง ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น โอเคตัวความหวังสูงสุดคุณมีอยู่ ก็คือแรชฟอร์ด คุณป้อนไปให้เขาเยอะๆคุณป้อนไปให้เขาเยอะๆครับ ให้เขาจบให้ได้รวมถึงคุณได้เห็นแล้วว่าวาลส์เวกฮอสตอนนี้สิ่งที่ขาดไปคือ การหาพื้นที่ การจบสกอร์ และในเมื่ออองโตนี่มาร์เซียลกำลังจะกลับมาฟิตเต็มร้อยเนี่ย ถ้าเขาฟิตถึงฟิตทัน มาร์เซียลก็ต้องลงเล่นแทนวอลเวกฮอสครับ มันจะสร้างความแตกต่างได้ดีกว่าเวกฮอสในเวลาที่คุณต้องการคำว่าประตูครับ นั่นคือข้อที่ 2 ทีนี้ประเด็นที่ 3 ครับที่มองเห็นชัดเลย จาก 3 เกมที่คุณไม่ชนะเนี่ย ก็คือความเข้มข้นภายในทีมลดน้อยถอยลงครับ หรือถ้าจะบอกว่านักเตะแมนยูวิ่งน้อยลง ก็เป็นแบบนั้นได้ครับ เจอกับลิเวอร์พูลความดุดันความเกรี้ยวกราดของแมนยูน้อยมากครับ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันความเข้มข้นก็ยังต่ำกว่าเซาท์แฮมป์ตันด้วยซ้ำเจอกับนิวคาสเซิลดูเหมือนว่าสเต็ปของแมนยูจะช้ากว่านิวคาสเซิลอยู่ 1 หรือว่า 2 จังหวะตลอดอย่างเช่นตั้งแต่นิวคาสเซิลเนี่ยสิ่งที่พวกเขาเอาชนะแมนยูได้ ก็คือการวิ่งสุดใส่สุด บวกหนัก เข้าปะทะหนักๆ การเก็บจังหวะ 2 การ recovery บอลจังหวะ 2 ที่สามารถที่จะเล่นไปต่อได้จากรับไปสู่รุกเนี่ยนิวคาสเซิลทำได้ดีหมดครับนักเตะแมนยูเคยทำได้ดีแบบนี้ก่อนหน้านี้นะฮะแต่กลับกลายเป็นว่าแมนยูมีข้อผิดพลาดขาดตกบกพร่องเยอะแยะมากมายครับ ตรงนี้เอริก เทน ฮากก็ต้องไปเสริมไปเติม ไปเพิ่ม ในส่วนที่ผมบอกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นความเข้มข้นในการเล่น ความดุดันในสนาม แรงประทะ จังหวะการวิ่ง การเก็บจังหวะ 2 ต้องเล่นแบบดุดันไม่เกรงใจใครครับแมนยูเคยเล่นได้ดีแบบนั้น แต่มันไม่ใช่ใน 3 เกมล่าสุดครับ ที่เจอกับลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็นิวคาสเซิลและยิ่งคุณต้องเจอพวกสปิริตแรงกล้าอย่างเบรนท์ฟอร์ดกับเอเวอร์ตันเนี่ย คุณต้องมีสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นคุณสมบัติที่ดี เพื่อที่จะเป็นทีมที่จะชนะในเกมเหล่านั้นได้ แต่ถ้าคุณไม่มีเมื่อไหร่ คุณไม่มีคุณสมบัติเหล่านั้นนะครับ บอกเลยว่าแมนยูอาจจะเป๋ยาวเลยก็ได้นะฮะ นี่คือข้อที่ 3 ที่คุณต้องแก้ ข้อที่ 4 ครับ การรับมือลูกโด่งหรือว่ากลางอากาศต้องเป๊ะ อย่างที่ผมบอกไปเกริ่นๆไปแล้วนะครับ ในช่วงต้นคลิปว่าทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์ที่มีอีวานโชนี่เอมโบโมรวมถึงเอเวอร์ตันที่ต้องเจอกันในวันเสาร์เนี่ยของชอนไดส์นี่ก็เป็นเจ้าพ่อฟุตบอล direct อยู่แล้ว แล้วก็มีตัวสูงๆโย่งๆ หลายคน ไมเคิลคีนเอยเจมส์ทาคอฟสกี้เอยนะครับโอนาน่า ซึ่งก็สามารถที่จะเล่นงานคู่แข่งในเรื่องของลูกกลางอากาศได้ แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือ ดูกูเร่เขาโดนแบนพอดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราได้เห็นแล้วมีหลายเกมเลยนะครับที่คู่แข่งโจมตีแมนยู ในเรื่องของการครอสบอลจากทางริมเส้น การเปิดการบอมเข้าไปในกรอบเขตโทษเส้น18หลาหลายต่อหลายครั้ง ทำเอาระส่ำระสายอย่างเช่นในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลอันนี้ชัดเจน แนวรับของแมนยูพังฮะ พังแบบไม่เป็นท่าเลย กับการโดนนิวคาสเซิลเล่นเกมรุกด้วยการเปิดบอลโด่งโจมตีหลายต่อหลายครั้งในกรอบเขตโทษจนกระทั่งพวกเขาได้ 2 ประตู จากลูกสนามแบบนั้น ด้วยความที่เซนเตอร์แบ็กของแมนยูนะครับ ไม่ได้เป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีสรีระร่างกายที่สูงใหญ่ นั่นทำให้การป้องกันแนวรับในลูกกลางอากาศการดวลกันในลูกโหม่งเนี่ย แมนยูจะมีปัญหา แล้วก็เสียเปรียบคู่แข่ง ซึ่ง2เกมถัดไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วเจอกับเอเวอร์ตันในเรื่องของความแข็งแกร่งในร่างกาย เรื่องของ physical ในร่างกายเนี่ยสำคัญมากนะครับ ตรงนี้เทนฮากต้องเลือกดีๆ ในการป้องกันจัดการกลยุทธ์ของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เอเวอร์ตันในการโจมตีในเรื่องของลูกกลางอากาศ ต้องทำให้ได้ครับ ถ้าทำไม่ได้นี่บอกเลย งานเข้าแน่ และข้อที่5สุดท้ายครับ เทนฮาก ต้องทำการบ้านหนัก กับ ผู้เล่นตำแหน่งกองกลาง อย่างที่รู้กันครับความสำคัญของแมนยูเนี่ย ก็คือการลงเล่น ของทางด้านกาซิมิโร่ มีกาซิมิโร่กับไม่มีกาซิมิโร่แตกต่างกันอย่างราวฟ้ากับเหว แล้วถ้าหากว่าในวันที่กาซิมิโร่เนี่ยได้เล่นร่วมกับคน sense บอลใกล้เคียงกันเท่ากันอย่างคริสเตียนอีริกเซนอย่างบรูโน่แฟร์นันด์สมันเป็นภาพที่โอ้โห ลงตัวสมดุลมาก แต่อีริกเซนยังไม่พร้อมครับกาซิมิโร่ยังไม่มา ภาระหนักอยู่ที่บรูโน่แฟร์นันด์สครับมันเลยทำให้คู่กลางตรงนี้ มันเลยมีปัญหาครับ เพราะว่าการประสานงานร่วมกับซาบิเซอร์ก็ดีนะครับรวมถึงสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ดีเฟร็ดก็ดีเนี่ย มันยังไม่เกิดความสมดุลในตรงนั้นครับ แต่สิ่งที่คุณทำได้คือการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับแล้วเลือกผู้เล่นให้ถูกต้องกับบทบาทที่เขาถนัดคุณต้องชัดเจนเลยครับว่าคุณจะใช้สกอตต์แม็กโทมิเน่เฟร็ดกับซาบิเซอร์ในบทบาทใด คุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าซาบิเซอร์เนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นหมายเลข6หรือว่าเล่นเกมรับได้ดีเท่ากับซิมิโร่ ซาบิเซอร์เป็นมิดฟิลด์หมายเลข8ครับเป็นตัวออกบอลตัวทำเกมรุกช่วยเหลือข้างหน้าครับ ไอ้ครั้นจะให้เขาเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 6 แทนที่คาซิมิโร่เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์เลยครับ มันเป็นการฝืนธรรมชาติเขาด้วยซ้ำ ส่วนนักเตะที่สามารถเล่นกองกลางหมายเลข 6 ได้ ก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับ แต่ทีนี้ด้วยคุณภาพของแม็กโทมิเน่เนี่ย ในยามเล่นเป็นกองกลางตัวรับคนเดียวยังไม่สามารถทำได้ดีเท่ากับคาซิมิโร่คุณภาพน้อยกว่า เบาบางกว่าครับ แต่ทีนี้นั้นครับ แม็กโทมิเน่อาจจะต้องเล่นเคียงข้างเฟร็ดหรือไม่ ตรงนี้คือเป็นการบ้านของเอริก เทนฮากครับ เพราะว่าอย่าลืมฮะแดนกลางของเบรนท์ฟอร์ดหนักหน่วงมาก รวมถึงแดนกลางของเอเวอร์ตันนี่ก็ดุดันไม่เกรงใจใครเช่นกันครับ ตรงนี้คือ 5 ข้อ 5 สิ่งที่แมนยูต้องแก้โดยด่วน เพื่อที่จะได้ 6 แต้มเต็ม เป็น 6 แต้มสำคัญในการลุ้นติดท็อป 4 คิดเห็นอย่างไรครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามา ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง eka ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ